สุลต่านบนโชว์รูมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจโตอินอีกเช่นเคยครับและเจ้าคันนี้ครับด้านหลังผมนะครับจะเป็นตัว EVEREST นะครับสปอร์ตนะครับตัวนี้มีแพ็กเกจนะครับสงวนราคาอยู่ที่ 1,585,000 บาท หล่อแบบไหนพิเศษแค่ไหนวันนี้ผมบอกเลยมีสุลต่านบนโชว์รูมพาไปดูครับ เจ้าตัวนี้ครับผมน้องโจขออนุญาตนำเสนอนะครับสิ่งแรกเลยนะครับเป็นการ wrap สีนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสีม่วงซาตินนะครับมีให้เลือกนะครับมากกว่า300เฉดนะครับตัวนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับน้องโจจัดให้ ฟรีนะครับด้านหน้าครับ <coughs> มันจะมีความเป็นมิตินะครับของเจ้าตัวรถนะครับเวลาเรา wrap สีนะครับโดนแสงสว่างนะครับมันจะออกเป็นม่วงสว่างนะครับถ้าไม่มีแสงมันจะออกเป็นม่วงเข้มๆนะครับเขาเรียกว่าม่วงด้านนะครับด้านหน้านะครับน้องโจจัดให้นะครับเป็นชุดวิกเตอร์นะครับสามารถนะครับทำสีได้เลยนะครับมีสติกเกอร์นะครับ3สีลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกได้เลยนะครับพร้อมกับไฟหน้าครับ ไฟหน้าแบบ3จุดครับสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มครับกระจังหน้าคันนี้นะครับใส่เป็นม้าใหญ่ให้นะครับตัวนี้จะเป็นม้าเงินนะครับดีไซน์สวยงามมากเลยนะครับ กระจังนะครับเขายังมีฟังก์ชันนะครับเป็นไฟนะครับตัว W นะครับสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสีขาวหรือไฟสีฟ้านะครับผม ต่อมาครับด้านล่างครับผมตัวนี้เขาจะเรียกว่า Victor V2 นะครับน้องโจใส่ให้หล่อๆแบบนี้เลย wrap สีมาแล้วชุด Victor ก็ wrap ให้ได้นะครับตัวนี้จะเป็นสีซาตินนะครับตัดดำเงานะครับดีไซน์ด้านหน้านะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างกัน <coughs> ขอโทษครับ เจ้าด้านข้างครับตัวนี้นะครับจะเป็นชุดวิกเตอร์นะครับซุ้มล้อนะครับสามารถเลือกแบบได้นะครับลูกค้าชอบแบบว่าทรงโป่งนะครับหรือว่าทรงเรียบนะครับคันนี้นะครับสีม่วงเราก็เลยตัดเป็นดำเงาให้นะครับมันก็จะมีมิตินะครับของราคาของตัวรถด้วยนะครับผม ต่อมาครับผมก็ด้านล่างนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ20นะครับน้องโจใส่ให้นะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลายเขากวางนะครับรัดนะครับด้วยยางโตโยไทนะครับตัวนี้นะครับจะใส่เป็น275 55 R20 นะครับ segment นี้นะครับรถเดิมๆนะครับไม่ต้องโหลดไม่ต้องไปเปลี่ยนโช้คนะครับ warranty อยู่ครบนะครับ5ปี 150,000 กิโลนะครับผม ด้านข้างครับ เราก็จะมีคิ้วกันศาสตร์ให้นะครับด้านบนนะครับราวหลังคาเรา wrap เป็นสีดำเงาให้นะครับครอบกระจกเจ้าคันนี้นะครับเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับและตัวนี้ครับมือเปิดครับมือเปิดนะครับมันจะมีฟังก์ชันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่านี่เลยปุ๊บเปิดรถนะครับอย่างนี้ ปิดรถ แค่ทัชสกรีนนะครับก็ล็อกรถปลดล็อกได้แล้วนะครับผม ขออนุญาตพาไปดูด้านในครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Everest Sport นะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ สามารถทดการส่ายได้นะครับ มี Adaptive Cruise Control นะครับ เป็นออโต้แบบ auto start stop นะครับ มีหมดเลยนะครับ ถ้าลูกค้านะครับอยากดูนะครับ หรือเข้ามาทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางนะครับ เบาะครับ จะเป็นเบาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ จะเป็นตัวลายของรุ่นสปอร์ตเลยนะครับผม ครับดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ครับด้านหลังนะครับ เราจะใส่ให้เป็นไฟเบรกนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าไฟเบรกแบบคาเยนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ น้องโจก็จัดเป็นชุดวิกเตอร์ให้นะครับ และสิ่งพิเศษนะครับ เจ้าคันนี้นะครับ ใส่ท่อของ HKS ด้วยนะครับ ออกด้านข้างเลย ถ้าลูกค้านะครับท่านใดนะครับ สนใจแบบนี้ wrap แบบนี้ wrap แบบนี้มี warranty ให้นะครับ ดูแลถึง 7 ปีเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อน้องโจโตอินได้เลยนะครับ หรือว่าโทรได้เลยนะครับ 0612242653 นะครับ หรือ add ID Line ด้านบนได้เลยนะครับ ถ้าวันนี้อยากทดลองขับ และที่โชว์รูมน้องโจนะครับ มาได้เลยนะครับ อยู่ที่ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับ และที่สำคัญครับโชว์รูมของน้องโจนะครับ มีตัวเจ้า MSRT ด้วยนะครับ มาให้ทดลองขับนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ โทรได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ